สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันพระนะจ้ะ มื้อนี้น้ำอ้อยสิเอาสาระเกษตรมาบอกนะจ้ะ อันนี้คือสูตรที่น้ำอ้อยใช้อยู่บ้านนะคะ น้ำอ้อยมีบักนาวอยู่ต้นหนึ่งค่ะที่เพิ่นเป็นหมากแล้ว ถ้าใบมันหลายๆ ใบมันนั่นหยิกๆงอๆน้ำอ้อยก็จะเด็ดถิ้มนะจ้ะ นี่จ้ะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นโล่งๆโปร่งๆเนาะค่ะ บัดนี้มาเบิ่งค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดบักนาวเราบ่มีบ่หลาย มีบ่หลายต้นเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมีกินตลอดปีเด้บาดจ้ะ มาเบิ่งของน้ำอ้อยเด้อ เนี่ยเป็นหมากใหญ่ที่พอกินแล้ว แล้วก็เป็นดอกออกมาจ้ะ เนี่ยมีดอก แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นน้อยๆแซมขึ้นมาพู้นจ้ะ นี่ล่ะ แต่ว่าเคล็ดลับของน้ำอ้อยคืออยู่จุดนี้นะจ้ะ ใบกะลิดออกถ้ามันหลายเกินมันแน่นเกินนะจ้ะ ให้มันโปร่งๆ แล้วก็ยอดที่มันขึ้นมาใหม่นี่จ้ะ น้ำอ้อยจะต้องเอาน้ำ เอาไอ้น้ำพวกน้ำยาล้างจานจับใบ พวกสารจับใบนี่จ้ะ มาผสมกับอันพวกอิหยังที่มันมันฆ่าแมลงได้นะจ้ะ เราเฮ็ดขึ้นมาเองก็ได้ เอ่อ เราอาจสิน้ำยาล้างจานพ่นบ่อยๆนะจ้ะ ผสมน้ำพ่นบ่อยๆพ่นไว้เขาแลงจ้ะ พวกหนอนพวกหยังจั่งบ่มากิน หรือเราอาจสิหมักผสมพริกผงเข้าไปนะจ้ะ พริกป่นนะจ้ะที่เราคั่วแล้ว ขิงข่าตะไคร้อิหยังที่มันรสจัดๆขิวๆฉุนๆนะจ้ะ เราเอามาใส่ไว้หรือเราอาจจะเอาลูกเหม็นใส่ถุงมาห้อยไว้เนาะจ้ะเนาะ เอาลูกเหม็นที่ไล่แมงสาบนะจ้ะใส่ถุงมาห้อยไว้นำจั่งซี้นำก็ได้ บัดนี้เคล็ดลับอีกอันหนึ่งเด้อค่ะที่เฮ็ดให้มันดก เฮ็ดให้มันมีกินอยู่ตลอดปีเด้อจ้ะ ตรงโคนเนี่ย น้ำอ้อยจะเอาไอ้เศษอาหารจ้ะ เนี่ยจั่งน้ำอ้อยเลี้ยงแมวน้ำอ้อยมีหัวปลาทูแม่นบ่ค่ะ น้ำอ้อยบ่มีอั่นหม้องถิ้มเนาะ น้ำอ้อยก็จะเอามาฝังกลบอยู่ในนี่ล่ะจ้ะ บ่เอาชิดโคนเพิ่นเด้จ้ะ น้ำอ้อยจะเอาออกมาจักประมาณสองคืบ แล้วถ้ามีน้ำแกง น้ำแกงที่เราแกงปลาแกงหยังเราใส่ปลาร้านะจ้ะ เราใส่ปลาร้าใส่ชูรสอยู่แล้ว มันก็มีสารอาหารที่ต้นไม้ต้องการอยู่หั้นอยู่แล้ว น้ำอ้อยก็จะเอามาเทคือกันจ้ะ เทห่างโคนออกมาจักประมาณสองคืบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้ามีหัวปลานี่จ้ะ น้ำอ้อยก็จะมาฝังอยู่แถวๆนี้ล่ะจ้ะ ฝังอยู่แถวๆอั่นโคนต้นเพิ่นแต่ว่าบ่อยู่บ่ให้ชิดโคนล่ะจ้ะ ออกมาจักสองคืบสามคืบ เพราะว่ายามนั้นอะสารมันก็สิกลายเป็นอั่นปุ๋ยเป็นหยังเนาะค่ะ น้ำอ้อยบ่เคยได้ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็บ่มีฝุ่นใส่จ้ะ น้ำอ้อยบ่มีขี้หมูขี้งัวใส่บ่มีขี้อิหยังใส่คือเพิ่นจ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านบ่ได้เลี้ยงสัตว์เนาะจ้ะ นี่ล่ะน้ำอ้อยก็สิใส่สูตรนี้เลย เนี่ยผักหญ้าคาหุ่นบ่ทันได้ว่ามีอันใดใส่ปุ๋ยเคมีจักอันเลยจ้ะ บ่ได้ใส่จักอันเลย พวกนี้ที่มันงามได้ก็จากน้ำฝนล่ะจ้ะกับดิน ที่บางครั้งน้ำอ้อยก็มัก อั่น เอาน้ำข้าวม่าจ้ะมาหด น้ำอ้อยเอาน้ำข้าวม่ามาหด แล้วก็ข้าว ข้าวบูดข้าวเน่าน้ำอ้อยก็เอามาหมักรวมรวมกันไว้จ้ะ ยามมีเวลาน้ำอ้อยก็เอามารดราดเพิ่นจ้ะ เนี่ยตะไคร้มาเบิ่งตะไคร้ที่น้ำอ้อยเฮ็ดให้เบิ่งตอนนั้นนะจ้ะ เบิ่งเพิ่นแตกขึ้นบักหลายเด้อบาดงาม งามคักจ้ะ นี่ผักแป้น น้ำอ้อยก็ปลูกไว้หลายหลายพี่น้อง สิบกว่ากระถางกินบ่เบิดพู้นล่ะจ้ะ เมื่อวานนี้บอก อั่น แม่ออกเพิ่นมาเอาไป ไปคั้นส้มไปวัดจ้ะ เบิ่งกระชงกระชายเด้อบาดพี่น้อง เอาเบิ่ง กระชายเรา อั่น ซื้อมากินน่ะจ้ะ เหลือหัวมันเราอย่าถิ้มเด้อพี่น้อง ใส่กระถางไว้งามงามพี่น้องเอ้ย ปลูกง่ายที่สุด บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังดอกจ้ะ เรารดด้วยน้ำนั่น ซาวข้าวหรือน้ำล้างปลาล้างเนื้อที่เรา อั่น นี่ล่ะจ้ะ เราบ่ต้องถิ้มจ้ะ น้ำล้างพวกนั้นแหละเรามารด หรือพวกน้ำแกงน้ำหยังเราผสมน้ำมารดเลยจ้ะ ได้ประโยชน์ อย่าถิ้มซื่อซื่อจ้ะ เสียดายเนาะ